สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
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 แนะนำตั
ั
ั
วหน่อย
บ
บสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับโบ๊ทนะครับผมณัฐพงษ์เจียนสมควรทรัพย์นะครับ เป็นเจ้าของแบรนด์ Newtamins ครับผม
เย
<laughs> โอเคครับ
้
อ่ามาพร้อมสองพรีเซนเตอร์อะค่ะ
ครับ
สวัสดีครับก้องครับผม
เออ
สวัสดีครับโทมัสครับ
อืม
นี่
อ่ะอ่ะเริ่มถามน้องโบ๊ทก่อนเป็นยังไงคะกับการแบบเลือกสองคนนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ เอาจริงๆเหมือนตัวทางแบรนด์เองอะครับก็ได้ร่วมงานกับน้องมาแบบหลายรอบแล้วด้วย แล้วก็รวมถึงได้ร่วมงานกับทางดูมันดิมาหลายครั้งแล้วด้วย แล้วก็เราเราก็รู้สึกว่าเหมือนเป็น family กันเริ่มเริ่มแบบจะเป็น family กันมากขึ้น เพราะว่าก็คือเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นด้วยครับ แล้วก็ตัวน้องทั้งสองคนก็น่ารักมากๆด้วยครับก็คือการร่วมงานก็สนุกมากง่ายราบรื่นมากๆเลยครับ
อ่ะพูดถึงตัว product ที่ทั้งคู่เป็นพรีเซนเตอร์หน่อยเป็นยังไงบ้างของเรา
ได้ครับ ก็ Newtamins นะครับเราก็ทำการออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเป็น Multi Complex นะครับ Moisturizing Cream นะครับผมก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็คือจริงๆอ่ะมันเป็นความตั้งใจของทางโบ๊ทกับเยียนะครับก็คือว่าเราพยายามที่จะอยากให้ทุกคนอ่ะเข้าถึงผลิตภัณฑ์ได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัว Maxi Plus อะครับมันจะเป็นในรูปแบบของวิตามินนะครับทีเนี้ยพอเป็นวิตามินเนี่ยบางคนก็จะมีความกังวลว่าเออทานได้หรือเปล่าแบบกลัวมีปัญหาแพ้หรืออะไรพวกนี้ครับเรารู้สึกว่าเออถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นครีมเนี่ยน่าจะเข้าถึงทุกคนได้ง่ายขึ้น แล้วก็ gap generation ต่างๆเพราะว่ามันก็จะหายไปเหมือนเด็กๆก็จะใช้ได้ง่ายมากขึ้น เราก็เลยถึงได้เปลี่ยนคือพูดง่ายๆว่า squeeze คุณสมบัติต่างๆของตัว Maxi Plus อะครับมาลงอยู่ในกระปุกครีมอันนี้ แล้วก็เราแอบเพิ่มแบบส่วนผสมพิเศษในเรื่องของความชุ่มชื้นเข้าไปด้วยครับผม
อืมพรีเซนเตอร์ทั้งสองคนชูเรื่องแบรนด์ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆด้วยรูปลักษณ์ของน้องทั้งสองคนอยู่แล้วนะครับผมก็หล่อผิวใสนะครับผมเนาะแล้วก็เราเห็นเลยว่าแบบเป็นตัวแทนของ Young Generation ได้นะครับผมเราเลยรู้สึกว่าเออเหมาะกับแบรนด์เราถึงได้เลือกน้องสองคนเข้ามาร่วมทำงานกับเราในครั้งนี้ครับ
อืม อ่ะสองหนุ่มบ้างนะคะ
เป็นไงคะได้ทดลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ก็ต้องแบบก่อนอื่นเลยต้องแบบขอบคุณทางแบรนด์ Newtamins กับพี่โบ๊ทก่อนนะครับที่แบบว่า
ครับขอบคุณครับ
ชวนพวกเราสองคนแบบว่ามาเป็นหนึ่งในแบบ
ยินดีฮะ
family ของ Newtamins ด้วยเพราะว่าเราก็ได้ร่วมงานกับ Newtamins มาหลายรอบแล้วครับก็
ครับ
รู้สึกว่าแบบแบรนด์เป็นแบรนด์ที่แบบใส่ใจเรื่อง ingredient ของส่วนผสมมากก็
อืม
ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว Newtamins ครับ
ครับเช่นกัน
ครับ
พี่โบล่ะคะ
ครับ
คือส่วนตัวผมผมชอบทาครีมอยู่แล้วครับทาครีมทาครีมก่อนนอนทาครีมตอนเช้าครับแล้วก็แบบชอบอ่ารักษาตัวเองครับแล้วก็รู้สึกว่าตัว
นี่
Newtamins ครีมตัวเนี้ยครับแบบตอบโจทย์มากๆเลยในเรื่องของแบบ hydrating ไม่ว่าจะเป็นแบบการช่วยทำให้ผิวแบบฟื้นฟูครับแล้วก็แบบ
<laughs> ใช่
อืม
ทำให้ผิวแบบชุ่มฉ่ำมากขึ้นครับ
ครับ ครับ
อืมอ่ะถามถึง fansign ในวันนี้ดีกว่าไปมายังไงถึงได้เกิดกิจกรรมนี้ค่ะ
ผมขอเพิ่มได้ไหม
ได้
คือคือผมอะเอา
ชอบอะไรในผลิตภัณฑ์เอา
อย่างอย่างแรกเลยคือ packaging ครับ packaging สวยมาก packaging ดีมาก
อ่าใช่จริงจริงจริง
มีน้ำหนักคือแบบจับแล้วแบบมันมันฟินนะพี่
อ่าใช่ใช่
แล้วอย่างหนึ่งคือผมอะจะชอบเอาครีมอะไปใส่ในตู้เย็น
อ่
อ่
แล้วพอแบบ
า
า
ทาแบบโอ้โห
ฟินไหม
ฟินมากสุด
มันฟินมันฟินมันฟิน
อันนี้มันเป็นเทคนิคของเราใช่ไหมที่หน้าใสแบบพี่โท
ๆอันนี้ ใช่เทคนิคผมเองแล้วแบบทาไปอย่างงี้ก็แบบฉ่ำเลยครับ
อืม อืม
ใช่
เออ
มันไม่มีผลต่อการใช้งานใช่ไหมคือเอาครีมไปใช้แช่ตู้เย็น
ไม่ไม่ไม่ครับไม่มีผลครับ
อื
เออ
ม
อ่ะพูดถึงงาน fansign วันนี้หน่อยค่ะยังไงคะ
ก็จริงๆเราแค่รู้สึกว่าเออเราอ่ะยังไม่ได้เคยร่วมจัดกิจกรรมกับน้องในแนวแบบนี้มาก่อนเลยเรารู้สึกว่าเออถ้าเกิดเราเริ่มมาทำกิจกรรมในครั้งเนี้ยน่าจะสร้างประสบการณ์ดีๆให้กับแฟนคลับที่ได้ร่วมงานกับน้องแล้วก็กับแบรนด์ด้วยกับการ fansign ในครั้งนี้ครับก็เลยแบบจัดขึ้นมาให้ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นครับ
แล้วทั้งคู่ตื่นเต้นไหมครั้งแรกเลยของคู่
ครับผมตื่นเต้นเพราะว่าเราสองคนก็แบบไม่ได้เคยมีแบบ fansign ที่เป็นแบบจริงๆจังๆเหมือนกันก็คือแบบว่าเคยเซ็นแค่เซ็นโปสเตอร์หรือว่าแบบเซ็นการ์ดเฉยๆไงเราแบบไม่เคยมีกิจกรรม fansign จริงๆก็
นี่
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่ได้แบบ
ครับ
fansign
ตื่นเต้นมากๆเลยครับที่พวกเราแบบจะได้มีงาน fansign ครั้งแรก
อืม
ครับผม
อ่าทั้งคู่เตรียมเตรียมรับมือกับแฟนๆยังไงบ้างไหม
วันนี้เหรอครับ
เล่นมุก
เตรียมรับมุกแฟนๆไหมเตรียมโดนจีบไหมอะไรแบบนี้
<laughs> แฟนๆทุกคนคือวันนี้แบบมากันเยอะมากแล้วก็ทุกคนแบบเท่าเท่าที่แอดมินเรามาบอกเขาก็จะมีแบบเตรียมนู่นเตรียมนี่มาให้เราด้วยอะไรเงี้ยอืม
ครับ เหมือนกับว่ามีกิจกรรมอะไรให้แฟนๆทำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับนี่
หุย
เออแต่ว่าสองคนนี้วันนี้เขามาในธีมแบบชุดญี่ปุ่นนะคะ
ใช่ครับผมเราก็เราเป็นเอ่อรุ่นพี่ผิดระเบียบแล้วกันตอนแรกหรือ
อืม
อันนี้อันนี้เป็นอะไรคุณครูประจำ
ว่าเป็นหรือเป็นผออาจารย์ <laughs> ก็ได้ครับ <laughs> ได้ครับผม
คุณครูประจำชั้นละกัน คุณครูประจำชั้นละกัน
กูประจำชั้นครับแล้วก็นี่เป็นนักเรียนตัวท็อปของห้องนี่
เออ เออเห็นจากแบบว่ารูปที่ถ่ายออกมาเป็นบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะ
หุย
สนุกมากๆเลยครับ
สนุกไหมครับ
คือคือสนุกมากเพราะว่าแบบ
แต่แต่เช้ามาก
แต่เช้าแต่เช้าแต่ว่าคือเราได้เปลี่ยนหลายลุคมากแล้วแบบ
อืม
คือมีสตูที่ห้องนี้เป็นสมมุติห้องนี้เป็นห้องห้องเรียน
อืม
อีกห้องหนึ่งเป็นห้องกีฬา
อืม
แล้วแบบคือแบบมันมีหลายห้องมากแบบมันตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เข้าไปเพราะว่า
อืม
ชอบชุดไหนมากสุด
ชอบชุดไหนมากสุดพี่โทชอบชุดไหนครับ
ผมชอบชุดนักเรียนที่สุดครับ
อ่า
ของผมชอบชุดนั้นครับมันคือ
ยูกาตะเหรอ
ใช
อ่ายูกาตะ
่ เพราะว่าไม่เคยแต่งเหมือนกันก็เป็นครั้งแรกที่ได้แต่งยู
อ๋อยูกาตา
ใช่
กาตะด้วย
เออเรียกได้ว่าแบบว่าก็แบบมีเสิร์ฟแบบ moment ให้แฟนๆได้เห็น
ใช่ครับซึ่งแฟนๆที่เหมือนมาร่วมงานเนี้ยจะได้ photobook ไปด้วยครับซึ่งใน photobook มันก็จะมี detail ภาพเหล่านี้อยู่ทั้งหมดนะครับก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบกันเพราะว่าน้องๆคือตั้งใจมากทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับ
อืม
โอเคอ่ะค่ะงั้นให้ทั้งคู่ฝากผลิตภัณฑ์หน่อย
ครับผมก็พวกเราสองคนก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ดีๆที่แบบใคร ใครกำลังเล็งผลิตภัณฑ์ดีๆอยู่นะครับก็แนะนำเลยครับเป็น Newtamins Multi Complex Moisturizing Newtamins Multi Complex Moisturizing ครับผม
มี Multi Complex Moisturizing ครับ
เออ อ่ะค่ะพี่โทก่อนไหม
อ๋อครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากหน้าใสหน้าปิ๊งปังอย่างนี้นะครับผมก็สามารถซื้อกันได้นะครับ Newtamins Multi Complex
Moisturizing
Moisturizing Cream ครับ
อ่า
แนะนำนะครับผมว่าดีจริงๆ
ครับ ครับ
ให้โบ๊ทฝากอีกหน่อยว่าหลังจากนี้ก็จะได้เจอกิจกรรมกับโทมัส-ก้องแน่นอน
ครับผมก็จริงๆ อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นกิจกรรมแบบแรก ๆ เลยนะครับที่ได้มา fansign กับน้องๆนะครับแต่ว่าเซอร์ไพรส์จากทางแบรนด์แล้วก็จากทางน้องๆนะไม่ได้มีแค่เท่านี้นะครับยังไงฝากติดตามกิจกรรมของน้องๆร่วมกับทาง Newtamins ต่อไปด้วยนะครับจะแบบบอกได้ไว้ก่อนแล้วกันแต่ว่ามีมีอีกเยอะมากเลยครับเดี๋ยวอุบไว้ก่อน
ให้ติดตามในช่องทาง official เนอะ
ใช่ครับผมทาง ไอ จี นะครับ Newtamins นะครับหรือว่าสอบถามมาทางที่ ไลน์ แอดของเราก็ได้นะครับผมมี staff คอยติดอ่าคอยตอบคำถามอยู่นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบ
Welcome to Star Society.